นี่ครับทุกคน สิพามาเบิ่งแตกนี่ครับอย่างงามเลยครับพี่น้อง นี่ครับ แตกง่ายๆครับ ขาวๆเลยครับ สามดอก นี่ครับ ทางนี้ครับให้ละ เดี๋ยว นี่ครับทุกคน อยู่ใต้ใบตะแบงครับทุกคน ใต้ใบไม้เนาะนะครับ นี่มีกิ้งกือด้วยครับทุกคน อันนี้แบ่งให้เพื่อนกินแล้วครับเนาะ แบ่งให้เพื่อนกินซะ ปกไว้ครับ ถ้าฝนตกใส่ นี่ครับ เปิดเบิ้งใต้ใบไม้ครับ เพิ่นมีเสียงเขาตัดไม้รบกวนหน่อยนะครับ มันตัดไม้ หมดแล้วมั้ง ครับ มื้อนี้ครับฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจนะครับนี่ครับอีแตกหนึ่งครับพี่น้อง อย่างงามเลย นี่ครับ สองดอกสามดอกครับ อืมให้กระตาไป ครับดอกหนึ่ง มาให้อีกป่าหนึ่งครับทุกคน ใครล่ะนี่ครับ ออกในนาครับทุกคนนี่ ในนาที่บ้านไทยครับ นี่แหละนี่ นี่ครับกำลังแตกขึ้น ดอกงามๆครับกำลังขึ้น นี่ครับแตกหนึ่ง ใครล่ะ โอ้แตกหมดแล้วครับดอกน้อยโพด เราจะถมไว้ครับ กำลังเริ่มบอกครับพี่น้อง พอหันมาพอแตกนี่ครับแตกย่างงามเลย เราสายตาก็เหลือบมาเห็นแตกนี่ นี่ครับ แตกย่างงามเลยครับ ฟ้าก็ฮ้องฮ้องครับ ฝนก็บ่ตก ฮ้องเฉยๆมันห้อยควายเหยียบแล้วมันบ่รู้ว่าจะเป็น อะไรแตกเห็ดบ่แตกเห็ดเนาะบางหม้องเนาะ นี่ครับ เราก็ปกไว้หลายแตกอยู่นะครับ เดี๋ยวมื้อใหม่สิพามาหาครับปกไว้ข้างกันเทื่อ มันกำลังแตกน้อยอยู่ไหมครับ ฟ้าฮ้องบ่ทันได้หยุดอยู่ครับพี่น้องแต่ว่าเราก็มาพ้ออีกแตกหนึ่งจักว่าแม่นหรือบ่แม่นครับนี่ แตกงามงาม ผมก็ว่าจะแม่นล่ะครับนี่แต่ว่ามันอยู่ใกล้หัวหญ้าหวายเนาะลุ้นนำกันครับ ว่าจะแม่นบ่นะครับ อุ้ยแม่นครับพี่น้อง ป๊าด ดอกใหญ่ครับ เห็ดเผาะฝ้ายดอกใหญ่เนาะ หาต่อครับหาต่อ เผื่อมีหมู่นะครับ มันจะเป็นแตกแบบ แตกห้อยควายไหมครับมันก็เลย หายากยาก ควายย่ำนะครับ ควายมาหากินแถวนี้ เดี๋ยวหาเบิ่งต่อหาเบิ่งต่อครับ หาเบิ่งกันต่อว่าอาจจะมีหลายแตกอยู่ครับแต่เหลียวบ่เห็น รอให้ฝนตกอีกสักรอบหนึ่งเนาะ นี่ครับ อีกแตกหนึ่ง น่าจะใช่ครับทุกคน แมนครับ ว่าแล้วว่ามันจะบ่มีแตกเดียวครับ มันมี มันต้องมีหมู่ครับนี่แค่ฮอยบัฟฟาโลมันเหยียบเนาะ สามดอกครับ แตกเดียว อันนี้แมนบ่ ไม่ใช่ครับ อยู่ใกล้ๆกันเนาะ นี่ครับดอกหนึ่ง ดอกบักใหญ่เลย นี่ครับดอกหนึ่ง อยู่ใต้ใบสะแบงครับ ต้องเขี่ยเผื่อๆไว้เนาะ เพราะว่ามันมีทั้งรอยควายเนาะ ครับพี่น้อง ได้แกงครับมื้อนี้ได้แกงแล้ว แกงน้อยๆครับ นี่ครับแตกหนึ่งแมนบ่ บ่แมนครับ